เทศกาลมหาศิวราตรี เทศกาลแห่งการบูชาพระศิวะ มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ ในปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 8 มีนาคม 2024 เราจะทำการบูชาพระศิวะด้วยการสรงสนานศิวลึงค์ และถวายใบบิลวา หรือใบมะตูมแด่พระองค์ ซึ่งเชื่อว่าใบมะตูมเป็นส่วนสำคัญในการบูชาพระศิวะ ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในการถวายพระองค์ ซึ่งโดยที่ชาวฮินดูเชื่อว่าพระศิวะยอมรับทุกสิ่งที่สาวกมอบให้ด้วยความรัก การที่จะทำให้พระองค์พอใจนั้นง่ายมาก โดยที่พระองค์เสด็จมาช่วยเหลือสาวกด้วยการถวายใบบิลวาเพียงใบเดียว หรือแม้จะไม่มีใบมะตูม ถ้าเรารักและศรัทธาพระองค์ สามารถถวายสิ่งใดๆ แก่พระศิวะได้ พระองค์จะเห็นเพียงความทุ่มเท ความไว้วางใจ ความรักของสาวก ไม่ใช่สิ่งที่เรานำมาถวายให้กับพระองค์ ดังเช่นคชาสูรที่รักและบูชาพระศิวะ สวดบูชาพระองค์เพียงอย่างเดียว พระองค์ก็ประทานพรให้ ซึ่งในช่วงเทศกาลแห่งพระศิวะนี้ ทางพิฆเนศวรเทวาลัยได้ทำการเตรียมใบบิลวาหรือใบมะตูมแห่งพระศิวะไว้ ผู้ศรัทธาสามารถเข้ามากราบสักการะ และถวายใบไม้นี้แด่พระศิวะได้ฟรี เพื่อความสุขของผู้ศรัทธา และเพื่อความพอพระทัยแห่งโบเลนาถได้ตลอดทั้งวัน และในคืนแห่งศิวราตรี ศุกร์ที่ 8 มีนาคมนี้ จะมีการบูชาพระศิวะ สรงน้ำศิวลึงค์ และสวดสรรเสริญพระศิวะ 108 จบไปพร้อมกัน และถวายอารตีแด่องค์เทพ เริ่มพิธีเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ผู้ศรัทธาสามารถเข้าร่วมพิธีได้ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย ณ Pikanesuan Devalai จังหวัดเชียงใหม่ โอม นมัสศิวายะ